แดงของ
ว้าว ลูกชอบไหม
ชอบค่ะ
วันหลังลูกจะมากับใคร
มากับป๊าป๊า
ใครอีกใครอีก
แล้วก็มามี่
ใครอีกใครอีกใครอีก
แล้วก็น้าเต๋า
มันมีอีกมันมีอีก
บอสเย็นโลเหรอ
เอางี้ความรักของหนูดีกว่า
ความรักของหนูเดี๋ยว
เขาเรื่องความรักของหนูแล้วหนู
ของหนู
ตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์เป็นยังไงกันบ้างแล้ว
ไม่มีหนูก็ใช้ชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆในสตูนี้
หมายถึงว่าความสัมพันธ์น่ะเป็นยังไงกันแล้ว
เป็นยังไงไปแบบ
คุยกันเป็นยังไงสนิทมากขึ้นแค่ไหนมากน้อยแค่ไหน
ก็ปกติเล่นมันเป็นเพื่อน ไม่เห็นมีอะไร ที่
ไม่เห็น
อะไรล้ำลึกขนาดนั้น
บางทีก็แบบชอบจับมือกันจูงไป
อย่า
ก็เห็นอยู่ในกล้องก็เห็นน่ะ
แล้วทำไมแล้วปกติเรียกบอสว่าอะไร
ไอ้บอส
แล้วทำไมบางครั้งแบบบอสเรียกหนูว่าเธอ
มันติดเว้ยไม่ใช่ ไม่รู้หนูไม่รู้มัน
มันติดเหรอ
แต่ปกติหนูเรียกมันว่าไอ้บอสเงี้ย
แต่บอสเรียกหนูว่าเธอ
แต่ว่าพี่ได้ยินบางทีก็บอสบอสได้ยินอยู่
ไม่ใช่หนูไปฉี่ได้ไหมหนูปวดฉี่อะไรไม่รู้